ไหนว่าไหนว่าทำไรครับ
อ๋อดิเช็คแนวอาคารกับผม
โอ้
ว่ามันได้ตามแนวที่ วางไว้ไหมกับผม
แล้วไม้นี่อะทำไมแต่เรานี่มานี่
อ๋อไม้เนี่ยเขาเรียกว่าไม้พังกับพังอาคาร มันเป็นระดับอ้างอิงของการสร้างอาคารถูกไซกับมันต้องมีพังถ้าไม่มีพังเนี่ยเราจะกำหนดจุดความสูง center ของคานของเสาไม่ได้ครับผม
อืมแล้วเชือกเนี่ย
อ๋อเชือกเนี่ย
กับ
พอตีพังเสร็จแล้วเนี่ยเชือกนี้เนี่ยถ้าเปรียบเสมือนในแบบเนี่ยก็คือเป็น grid line ครับ grid line ที่ใช้เป็นแนวไว้ว่าเชือกเนี่ยมันจะขึงไปจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันเป็นการได้ชากกัน ที่นี่เชือกเนี่ยจะเป็นระดับ เป็นระดับของจุดอ้างอิงในการยัวเนี่ยสมมติว่าเราเราทำระดับไปแล้วว่าที่คานเซ็ตเนี่ยทำจากเชือกมากี่เส้นกันเรายัวที่เชือกได้เลย
อืม
แต่ว่าของผมเนี่ย พอผมขึ้นไล่เซ็ตเนี่ยผมจะเอา marker เนี่ยขีดไว้เรียบร้อยแล้วว่าตรงเนี้ยลงจากระดับตรงเนี้ยเซสิบเซนเป็นระดับล่างคานครับผม เฉียบ